โทรศัพท์ แต่นอกจากนั้นไม่พอปั๊บถ้าเกิดคุณอยากจะเสียบตัวเนี้ยเข้ากับคอมก็สามารถทำได้ ซึ่งในส่วนของโปรแกรมตัวเนี้ยใช้ง่ายเหมือนกับ iPhone ถ้าเรามีปัญญาใช้ iPhone ใช้ Apple ปั๊บก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ บอกแล้วว่าเป็น Android เวลาคุณโหลดปั๊บก็เข้า Market ธรรมดา เนี่ยฮะปึ๊บ เห็นใช่ไหมฮะ เข้า Market ธรรมดาได้ ช้าว่ะ เดี๋ยวไปรีวิวแม่งเลย อ่ะช่างมันมันช้า อย่างเงี้ยรีวิวสดอะไรหนาใช่ไหมอ้าวมาพอดี ใช้ได้นี่หว่า อันนี้ผมยังไม่ได้อัพโหลดว่าจะอัพคืนเนี่ย แต่ผมเสียว่าอัพปั๊บเดี๋ยวแม่งหายหมดก็เลยขอรีวิวเป็นอนุสรณ์ไว้ก่อน ก็โหลดกันไปนะครับ เต็มที่อยากจะโหลดอะไรก็โหลดไปนะฮะ โดยส่วนอันเนี้ยผมจะกลับให้ดู อันนี้คือกลับทีละครั้งเนี่ย back เนี่ยกลับไปทีละ step แต่ที่เรากดไปเห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะฮะ โดยส่วนตัวแล้วในส่วนของโปรแกรมนี้มีคนถามว่าเล่นเกมได้ไหมพี่ ผมก็ไม่ค่อยอยากให้เล่นมันจอมันเล็กนิดเดียวจะไปมันอะไรวะใช่ไหมก็เล่นได้ครับ เล่น Angry Bird ได้แต่ขี้เกียจเปิดให้ดูนะครับ ไม่อืดด้วย เพราะว่าเสียเวลาสงสารคนถ่ายมันเมื่อย social network ทำได้ไหม เข้า Facebook ได้เข้า Twitter ได้ คือมันเป็นสมาร์ทโฟนดีๆนี่เองอะแต่ถ้าเกิดคุณถามว่าแล้วเล่นเกมแบบ ภาพ high def ได้ไหมมันก็ดูราคามันหน่อยไอ้เหี้ยแล้วตัวเล็กนิดเดียวมันจะไปเล่นอะไรวะ จะไปเล่น Dead Space ยังไงล่ะมันเล่นยิงตึ้งตึ้งเงี้ยบ้าแล้ว อ่ะไอ้นี้มันมีแถมไอ้ที่จุให้ด้วยนะ แถมในส่วนของตัวอะไรนะ GPRS เพราะว่านอกจากตัวเล็กไม่พอเสือกเป็น 3G อีก ไอ้เหี้ยนี่กูได้เงินจากโซนี่หรือเปล่าเนี่ยเชียร์เหลือเกิน ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ตัวส่วนตัวผมค่อนข้างโอเค เพราะมันตัวเล็ก เพราะหนึ่งก็คือสมมุติว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์อย่างผมคือมี iPad เนี่ยเล่นเกมอันเริ่มอะไรเงี้ยมี iPad ครั้งจะมี iPhone อีกมันก็แปลกๆ ใช่ไหมมันจะมีปัญหาอะไร iPhone iPad มันจะมี Angry Bird สองเครื่องเลยไงก็เกิดความคิดระห่ำขึ้นมาอยากจะซื้อ Galaxy Tab หรือ Galaxy S ขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากจะโทรศัพท์เฉยๆอ่ะผมลืมบอกในส่วนของ Message นิดนึงนะครับ เนี่ยผมเอาเซฟไว้ตรงนี้จิ้มจึ๊กมุมนี้เข้าไปสะดวกสบายนะครับ Message นะฮะก็จะเลื่อนอย่างเงี้ยคือค่อนข้างสะดวกสบายเหมือนกันนะครับผม อย่างเงี้ยเวลาจะส่งพิมพ์ข้อความอะไรไปหาใครปั๊บอ่ะสมมติจะส่งไปหามินเดี๋ยวนะฮะชัว จิ้ม จิ้มไปปั๊บเงี้ย คุณสามารถโหลดฟอนต์มาได้อันนี้คือเรียกว่าฟอนต์ BB ผมแนะนำนะเขาเรียกว่า แม่นแม่นไทยคีย์บอร์ดดีมาก จิ้มมั่วๆสื่อสะกดที่กูถูกอีก ก็จิ้มไปเลยอย่างเงี้ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมไอ้ตัวนี้ผมแนะนำเป็นการส่วนตัวนะครับ แม่นไทยคีย์บอร์ด แนะนำจิ้มมั่วๆเสือกกดให้กูถูก มีไม่กี่ตัวในโลกแล้วครับนะฮะ ข้อดีของรุ่น XPERIA Prototype พวกนี้นะ ก็คือ Time Script ตัวนี้ ซึ่งเป็นรุ่นเฉพาะมีเฉพาะ XPERIA เท่านั้นไม่มีในยี่ห้ออื่นเป็นลิขสิทธิ์ของเขา จิ้มไปปั๊บใช่ไหมฮะคุณจะบอกอ๋อผมเพิ่งลบทิ้งไปโทษที เพราะว่าข้อเสียของตัว Time Skip คือมันกินเนื้อที่มาก สมมุติว่าคุณมีในส่วนของตัว memory ในเครื่องอ่ะมีน้อยอย่างเงี้ยต้องหมั่นลบ แต่ว่า Time Skip ก็คือเวลาเลื่อนไปปั๊บเนี่ยมันจะบอกความเคลื่อนไหวเพื่อนเรา Facebook Twitter ดูโทรศัพท์สายเข้าสายออกด้วย
เบื่อ อัลบั้มรูป
ฮะ รูปอ๋อดูโอเค มีคน request รูปมาเดี๋ยวก็จัดให้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะมีรูปโปเยอะมาก เนี่ยนะครับ อย่าเลยว่าอาย <laughs> โอเคโดยรวมๆก็คือผ่านสอบผ่าน ตัวเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะเหมาะกับผู้หญิงมากนะครับ ผู้ชายเป็นคนใช้ iPhone นะครับเพราะอันนี้มันเล็กกระจิ๊ดริดฝาหลังมี7สี มีสีไข่มุก สีดำโอ้โหสารพัดจะสีเลย แต่ผมไม่ใช่พวกนปชสีแดงนะ แต่ผมว่าสีแดงกับสีดำมันตัดกันดีก็เลยเอามาใช้กันนะครับ accessory ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกซิลิโคนมาบ้าบอๆพวกเนี้ยอันนี้มาซื้อมา60 บาทก็ใช้แก้ขัดกันได้นะครับเอ๊ะเมื่อกี้กูจะพูดเรื่องอะไรวะ ช่างมันแต่โดยสรุปก็คือใช้ได้สอบผ่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะฮะก็ถ้าเกิดอยากจะซื้อขึ้นมาตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับ อะไรฮะ อ๋อ ตากล้องมันอยากได้แล้วไง มันต้องผมรีวิวไงอ่ะเปิดเกมดูสักเกมหนึ่งเดี๋ยวจะหาแบบโอ้โหเครื่องมันช้ามันเต่าเลยไม่พูดถึงหรือเปล่าวะใช่ไหมฮะนี่ดูผมจะจิ้มให้ดูเลยนะครับปึ๊บปึ๊บ เกมมันโหลดช้านิดนึง อันนี้ iPhone นะฮะ เดี๋ยวอันนี้อย่างเกมเนี้ยผมชอบเล่นเพราะในเครื่องนี้เท่านั้นคืออื่นผมไม่เล่นเลย ก็คือมันเกมที่ประมาณว่ามันจะวิ่งนะฮะแล้วก็หมุนเนี่ยหมุนหลบพื้นที่มันอย่างเงี้ยครับดูนะครับปึ๊บเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยผมสามารถเล่นหันหลังอะไร หันหลังเล่นให้มันได้ฝีมือไหมล่ะเนี่ยนี่มาปั๊บหลบอย่างเงี้ยสนุกดีเหมือนกันนะครับ ก็โดยส่วนตัวก็ชอบค่อนข้างชอบกับเครื่องนี้เป็นพิเศษ ผมจะพูดเรื่องนี้ ไม่ใช่รูปนะผมจะกลับเนี่ยกลับหน้าจอปึ๊บเนี่ยก็เด้งขึ้นไปหน้าจอได้ทันทีนะครับ ที่ผมจะพูดก็คือวิดีโอครับ ระบบวิดีโอเครื่องนี้เข้าขั้นเทพ คือไม่ใช่แค่ iPhone ที่จะประมวลผลภาพเร็ว high def อย่างเดียว เราโหลดหนังโหลดการ์ตูนมาดูอย่างเงี้ยปั๊บมันจะเร็วมากสำหรับเครื่องนี้โดยส่วนตัวผมชอบมากนะครับ ผมจะเปิดให้ดูสักเรื่องหนึ่ง เห็นนะครับ อย่างอันนี้ก็ได้ หนังโป๊มันเยอะอ่ะขออนุญาตแล้วกัน เนี่ยภาพคมชัดเงี้ยน้องเขาดูดอะไรบางอย่างล้วงๆอะไรก็อย่าไปดูมันอย่างเงี้ยแต่จะบอกให้ฟังว่ามันคมชัดมากอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจดีนะครับในส่วนของตัววิดีโอนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับเครื่องนี้ ลืมบอกไปวิทยุเห็นเสาไหมครับ 3.5 มิลอันนี้ไม่ใช่รูกุญแจนะมาดูใกล้ๆเห็นไหมตัวเนี้ย รูตัวเนี้ยที่เสียบหูฟังอ่ะคือคุณสามารถฟังเพลงได้แต่ถ้าคุณฟังวิทยุปั๊บมันต้องเป็นที่เสียบแบบที่มีเสาอากาศในตัวด้วยอันนี้ก็ข้อเสียของมันไอตัวนี้จะไม่มีเสาอากาศให้ถ้าเกิดคุณจะฟังวิทยุแต่มันจะมีหูเสียบที่เป็นเสาด้วยนะครับโดยรวมๆแล้วก็ความคุ้มค่านะครับเบอร์ผมได้มาฟรีอ่ะ มันคุ้มสุดๆแล้วมันก็ไม่คิดจะเปลี่ยนด้วยตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็น Galaxy Tab คิดไปคิดมามันก็ใช้ได้นะครับไม่มีอะไรเสียหายนะฮะวิดีโอคมชัดถ่ายรูปมาชัดมากเวลาโอนเข้าเครื่องก็ง่ายๆสบายๆโปรแกรม support เยอะแยะตอนนี้ก็เกือบแสนแอปแล้วเพราะว่ามันเป็น Android 1.6 ปัจจุบันอัพเป็น 2.2 แล้วก็สามารถใช้ร่วมกันได้ปกตินะครับแล้วที่ดีที่สุดก็คือ ตัว iPhone มันไม่มีคือตัว Live Wallpaper สิ่งสำคัญที่ต้องบอกก็คือตัวนี้อย่างที่บอกผมแกะให้ดูข้างหลังแล้วใช่ไหมครับแบตมันค่อนข้างมีปัญหามาก แบตมีปัญหาเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวมันเล็กกระทัดรัดเวลาเปิดแบตปั๊บเนี่ยมันก็กินแบตน่าดู ผมต้องใช้วันต่อวันนะครับก็คือคุณจะใช้วันนี้ต้องไปเสียบตอนเช้าให้มันเต็มร้อยอ่ะแล้วจะเพิ่งดึงนะแล้วมาใช้ต่อวิธีประหยัดแบตก็คืออย่าไปเปิด 3G อย่าเปิด Wi-Fi อย่าเปิดอินเทอร์เน็ตบ้าๆบอๆเอาไว้เปิดตามที่ต้องการจะใช้จริงๆถึงจะใช้ได้โดยรวมแล้วก็ใช้ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ไปหาซื้อกันได้ปัจจุบันประเทศไทยก็มีขายตามเจมาร์กแล้วผมไปสอยหาได้มาโง่ๆเมื่อต้นปีแม่งไม่มีใครใช้ไปหาในเว็บก็ไม่มีใครรีวิวให้กูเลยยังต้องมารีวิวเองที่เห็นเนี่ยแหละครับก็ขอบคุณสำหรับตัว X mini ตัวนี้นะครับ XPERIA Sony Ericsson นะครับผมใช้ได้เลยทีเดียวถ้าอยากจะใช้กันนะครับขอบคุณนะครับ